เอาฟังเด้อ
โอเค
น้ำหนักแต่ละคนบ่คือกันเด้บัด
โอ้ไม่ดอก โอ้ยมันจะตายตาม
ถ้าตายตามมันก็ลงมาตามนะ
บ่ตายเด้อ น้ำหนักบ่คือกันเพราะเพิ่นสั่นแต่มื้อเช้านี่แขนที่แรกขึ้นตะโหขึ้นบ่พอเพิ่นเบิดแฮงก็ต่ำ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 อยู่
มาเปลี่ยนลูกสามเทื่อแล้วเจ้าบ่รู้จักติ
กะยาจักเที่ยกะยา <laughs> โลได้บ่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้วค่อยเพิ่งเปลี่ยนตอนเจ้าได้นั่นล่ะ
เดี๋ยว
เออเจ้าเลยได้
แล้วมันตายเอ็ดลีดพระเอกนี่เรามักสิสั่นขึ้นหา หาหยังหาสอง
อืมเอาไป เอาไหมสมหรือหวาน
เป็นหาสี่สอง
เอาไหมเอาไหมอ่ะ
เจ๊บ่บ่นำสิ
เดี๋ยว
นะ
วะ
ตำบ่
ตำไผ
ต้องกดอ่ะ
ตำข่อยบ่
มามาไหลหกมาใส่หา Yes sir หกหายเป็นหา
เอียว
หกมาและจ้ะสี่มาและจ้ะเอียวหกเอียว
หก สี่เอียว
หกสี่เอียวสี่เอะไฮโลหัวกระโดดหกเอียวตัวนี้
สิบเอ็ด สองหมื่น
เอียว
นี่สิ
ข่อย
สองหมื่น
เบ็ดละ
ก็เล่นสิบเอ็ดเด้
สี่หมื่นแต่ที่แรกเถอะเนาะ
เห็นหน้ากูก็สิเบ็ดเลย
เถอะเนาะเห็นหน้ากับสิบเอ็ดเลยเถอะเนาะ
กินกิน
จ้า
ถึงเอียวเท่าไหร่
เอียวหาพันหนึ่ง
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นไปร้อยตึกเอียวแต่ยำหึง
หนึ่งสอง
เนี่ย
แต่ที่แรกหมู่พุ่น
สามสี่ห้าอ่ะเต็งเอียว
ที่แรกมอง
สามใบห้วยหนึ่งใบหลวงหลายหนึ่งสองสาม
ตามหมายหนึ่งตาแรกๆเอาสำเนียงละ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอา
ไม่ใช่อย่างนี้ เอา
กินน้อยๆ
อ่า
พี่เพิ่นสิมากินพี่สี่หมื่นพี่
กินนานๆ
หกสี่เอียว
ข่อยก็เล่นสิบเอ็ดเด้แต่ว่ามันออกคนละตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาลูก
เออก็ถูกถูกแล้วนี่ปะ
สิบ เอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เอาไปไหม
จ้า
เอาฟังแล้วมันนะ
ผู้ใดสั้นที่แล้วขึ้นตะหกนนน้ำมักนู่นมันแห้งเอาเด้อแขนสั่นบ่อยากก้มเขาจะเห็นผมสุ
ผมสุขคือหยัง
ผมงอก
โอ้ยก็บอกไป
บอกกูไปยังกับว่าแผนยา
หนึ่งสอง
ผมสุขว่าซั่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่า ต่อ ต่อต่อเต้น้อย
พอเถอะแพ้แพ้ผม
คอยนี่ตดตดตลอดอีดีไปหาหนุ่มอะ
สมพ่อสมพ่อเจ้าเป็นเรือเรือละละ
เอาเสียมไปซับผู้หัวหัวหัวต่อ
เออ เออ ต่อ
บ่ได้บอก
หาเอีย
ผมบ่
แม่เลย
วให้แน่จ้า
มานอนไห
ต่อต่อผมบ่
ซื่อมานอนไหซื่อสิตายทีเดียวบ่ตอนเนาะบ่บ่หาย
ปวดเนาะ
เออ
บ่ได้บอกแม่แล้วข่อยแม่บอกว่าเป็นหยังบ่ มาจอดกันโอ้เขาจะ
เสียเส้นมาเลยเส้นเฮือน
ไปหาของมา
เสียเสียเจ๊เพลงระบายให้เจ้า
อืม
ระบายให้เจ้าไหม
เอา
เสียเส้นกันยังดีอยู่
เอาหกมาเต็งซีนะนางเอกเออ
มีคนมาอุปถัมภ์ถามจู่
เท่าไหร่
ห้าพัน
คือคือหน่อยเลย
แม่
เอา
นั่นแล้วเขาจะสิเปิดไว้จะอันนี้บัดนี่มันนั่งนั่ง
ข่อยก่อน
จังสีแต่งหามันเต็ต่ำ
เบาอยู่
เออ
ทำไม
จด
เต็งสี่เต็งห้าเต็งต่ำ
แค่นั้นล่ะ
โอเคเปิด
แค่นั้นแหละมองร้ายแล้วขานใจเงิน
หกสองสอง
สอง สองสองโอ้
นี่ไม่ใช่เจ้เพิ่น
ผู้
ไปละ
ได้ซ้ำ
ใดก็ได้สองตำงามเลย
รอนดีผู้เดียวละ
โอ
เอ้้ย
ยตะกี้บัดเว้าจมอยู่เฮ้ย
ผู้ใดโลกสองตามเจ็บบ่
อีหยัง
มักอยู่แล้ว
จักไป
อ่ะเจ็บเป็นโลกสองตามสิ
นี่แหละว่าเท่านี้ก็เอามานี่ไปเถอะบ่ได้ลงหลาย
โอ้ยเป็นเหี้ยเลย
สองสาม
เออ
นี่แหละก็มาคนพี่ว่าอัน
บัดนั่งจมอยู่
เอา
ยามคนสิเปิดไปเอา
คนใดก็สิจมบานนี่เสียเวลาอหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอา
เขาจะมาหัวมาเต่งซอง
เนาะ
ตามสองไปไป
สัน
โอเค
สองสามเจ๊
อืม
หนึ่งสองสาม
ของสัน
ของรอนดีนี่แหละ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
ไปแล้วเว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฉียดพักไงไป
คนอิสากันยังมี
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ถ้ามันดีมันเป็นของฝรั่งบอกเพิ่นบ่าของ
อันนี้
เขียดแท่งบ่เจครับ
ฝรั่งได้
ห้าพัน
ของฝรั่งได้เงินเก่าตัวคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันเอาไป
เนาะ
อืม
สิมาบ่อ้างอีก
เอาไหมนี่
เอาสองกับเสียเงินไป
อืมสองสองสอง
สองสองสอง
นะฟัง
สิบ่ย่างบ่จักหน่วยหึ
ยังอยู่ดอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าสอง
เอา
เอ้ยเอารถ
มันดังคลึกคลึกอีกแล้ว
ไปสิลงหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกันสูงกับสูงขุดหลุดแล้วเด้อนี่
ใส่ละสี่สอง
สองยัง เออสี่สองหาอยู่
ก็นี่แหละ ประเด็นเท่านี้แหละต้องเรียนได้เหรอเรียนผักเผื่อ
ทำเพื่อบ่เจ
เป็นวัตถุลูกบ่ปิดหน้าจอโทรศัพท์
แม่คือกัน
ได้แมวนะคะ
แม่ก็
ได้แมวอีกแล้ว
ไป เอาเต็งหกเต็งหามาเต็งสี่
อืม
จบ
มีหกเดี๋ยวหามันติ่งสิ
อืม
อืม
หาสี่สองมันสิออก
หืม
อืม
สี่สามบ่
นี่เออบ่บังรวย
เออบ่ติ่งบ่ว่ากันเตรงตรดอย่างเดียวว่ะ
บังรวยยังวะ
เอาเสร็จเลย
โอ้ยยังมาทีในแขนสั่น
อืม
บังรวยบังรวย
แต่งขังให้เลยใช่
หกห้านี่แน่
บังรวย
ห้าห้าสอง
ได้สองเสย
ห้าห้าสองอันนี้เพิ่นไปเต็งเต็งสี่
เจ๊ เต็งสี่
เสียเดี๋ยวนี้สองดอกสาม
อันนี้ก็เต็งสี่กินเบิดอะ
บังรวย มันกระทบอย่างนี้
แต่ยี่ไรอีหรอ
นี่เออว่าหาสองวะ
มาหาสองถึงจะขยับ
เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งเสย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวสามหมื่นเนาะพี่เอาไปเลย
งั้นจะได้
หายแล้วเลยเต็งหา
หนึ่งสอง
เต็ง
อืม
สามสี่ห้าหก
หาผู้ใด
ได้เต็งสองคน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กันยังได้ดอกอยู่ เจ้าเต็งหยัง
เต็งสอง
สิบ เอาเนี่ยหาสองเนี่ยคือบ่เอาขึ้นไปเจ๊
มันดิ
เอาแม่นี่
เออจะเอาขึ้นไป
เจ้าจ่ายคนเลยบ่แม่นบ่
ตัว
เออ
ยายเลยก็เอาขึ้นตัวหกพันบ่
แน่
โอเค
แม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งสอง
ลืม อันนั่งข้างเนี่ย
แย่งถือตีนคนอยู่ดิ
เอาฟัง
แขนสั่นยังสิมายืมมาใส่แล้วโอ้ตายขอโทษเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ให้เราวิ่งหกอีดีว่ะหนึ่งสองสาม
มีก็ลองมึงซะเถอะบัดนี้
เก้าสิบว่างมาเจ๊วะ
อืม
หกกับหกวะหกกับหกสามเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสามห้าสามกันกันกัน
มันหอมไหมเนี่ยกุ๊บไปเนี่ย
ให้กาบหกว่ะ
กุ๊บไปใส่หาหาซองมันบ่มันก็สิออก
ในโทรศัพท์ก็ยังเป็นผู้งาม
เมียนอยู่ข่อยบอกว่าอีนี่คือหนาเกียง
เออคอยว่าดารา
ตัวจริงแม่น
ข่อยแพ้ แพ้ไอ้นั่นข่อยแพ้ขี้แพ้แม่น
ใคร
สวยเด้
เอาเอาปัดปัด
เดี๋ยวเต็งหกเต็งหามาเต็งตามมันเนี่ย
เต็งหกเต็งห้า
ก็เราโทรศัพท์มันเป็นแอปเนาะ
พุ่นอยู่ไว้แล้วพุ่น
เต็งหกเต็งหาไว้ใส่ใส่
หาตำ
ให้ยังก็
เอามาเต็งตำ
เต็งตาม
แค่นี้แหละไปเปิดบ่ได้ดอก
ฮัลโหลบ่ทันได้ตำดอกเดี๋ยวเอาขึ้นไปเต็งหก
ไปเต็งสามบ่
ไป
อืมเปิดจ้ะ
จื้อกันเด้ออย่าลืมเด้อจื้อกันเด้อ
ดูสิ สิหัวหกมาเฮ็ดกับพี่ใส่
หาซีเอีย
ห้า
ตำ
วกิน
เต็งห้าข่อย
ตำบ่เจ๊
อืม
โอ้ยปะที่ข่อยเล่นบ่ออก
เต็งตำก็เอาไปปึกหนึ่งขวามาหา
เกี่ยวมาถึงไหนอ่ะ
สองหมื่นเลยเจ๊
อืมสี่หมื่นได้รวดทุนหาไผ
เอ
ห้าข่อย
อ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หาไผขอไปแล้วสองหมื่นไปขอสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปวดหัวเลย
อหย่างเนี่ย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ให้ลงมือ จักอีหยังของเจดอกเก็บไว้ให้เพิ่น มันอยู่นี่มันไปแต่เงี
ก็ของเพิ่นอยู่ตะ
ยี่สิบสิบเอ็ด
ยโทรศัพท์
บา
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
หึ
ของเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังดอกประจัก
ยี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เอาไว้คัดอันนั้น
ข่อยได้หาซี่ตัวนี้
ห้าสี่ของไผ
โอ้ ยหาซี่ข่อย
ห้าสี่เจ้าบ่
อาใจมา
จ้า
ได้ยังละ
จ้
จ่ายไปฝั่งโน้น
เจ
า
สองหมื่นจ่ายมานี่สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่
เต็งห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเจ็ด
สกิดคอยเด้อ
เอาไป
เต็งห้าข่อยแม่นบ่
เต็งหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเจ
อืมไปจบขยาวไป ต่อไปสิโลกบ่ให้เสียเงิน
มันจะไปทำอะไรเสียเงิน
เหลือ
อืม
อืมเพื่อเอาเข็มมาปักไง
ก็ตำกระเดียกระดออีดีแท้
หาสี่
เข็มมาส่องกล้องเบิ่งฟ้าจอข่อย
เดียว
เป็นตาละสองหมื่นบัตรไปซื้อกับเขาวละบ้า
เอียว แต่ว่าบ่มีสี่ดอกเจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกันไป
หยิบเอาไปดิเสียอย่างหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่สิบใบบ่
หาหนึ่งหาเอียวเท่านั้นล่ะ
อิหยัง
จริงยากบ่
ว่าสิเอา
บ่เคยเห็นเพิ่นอยากอีกแล้วเพิ่นอยาก
เอาเสียว
ยักดูอยู่เด้อยักดูอยู่ยักตดพุ่นนะ
มันอยากรู้เลย
เอาบ่
แต่ว่ามันบ่ออกซื่อ
อือ
เอา
ๆบ่แม่นว่า
เออลงไปลงโลดเออ
บ่ออกหมายความว่า
อยากอยากก็อยากติล่ะ
อยากบ่แม่นหั้นนะอยากของเขาเจ้าแล้วมัน
อ๋อ
ยักอยู่เด้อยัก
บ่ถือ
ถือถือ
ตดยักตดแม่นเด้อเฮ้เอาหกเอียวเท่าใดนั่น
อืม
หาใบ
เราออกเขาใส่
อ๋ออ๋อบ่ได้เบิ่งโอ้โทษโทษ
บ่ใช่ของใส่ได้อีกสองใบ
เอาคนละสามใบ แบ่งกัน
อืมใส่ได้
มึงหนึ่งกินยาซีขวดแม่นะ
เออแท็กซี่เจ้าจักก่อน
ขวดหนึ่ง
นะ
เอาเฉลยบัดนี้เปิด
หกหาเอียว
เดี๋ยวเอาหาเอียวเจ้าจักใบละ
เต็มเปี้ย
เฮ้ย
ข่อยใจดำข่อยบ่ทกให้ไผ
ทีมเราก็สิ
เอาสั่น
เอาเบิ่งมาเนี่ย
หกสองหกหกหกสองหกต่ำนั่นกับเกี่ยวกับหกค่ะ เอามาใส่สีต่ำเพราะ
อืมแม่นเบิดบ่นี่เจ้
อืม
ว่าเอาแค่นั้นแหละ
ย่าง
ฟัง
เจ้าลงเจ้าลงค่าละเท่าไหร่
ละเท่าใดล่ะ ห้าใบ
ขั้นละห้าอันนี้สอง
โอเคเพิ่นใจ
อืม
หกเอีย
สีตาม
ใส่สี่ตามบ่
วสามใบบ่แม่นหวะ
เพิ่นใจสีตาม
อืม
หกเอียวสามใบบ่แม่นหวะ
เอาเปิด
ทางเขาเขาเจ้าจะเบิ่ง
เอาเปิด
เออ
อย่างละสาม
ของเจ้า
สามแล้วก็อัน
เออ เอาเปิด
ปี๊บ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 สี่ต่ำ
โอ้อันนี้หกอันนี้สามสอง สี่ตำ
เย้
สีตาม
เต็มอันเนี้ยเลย
เอ้าข่อยลงอหย่างวะเต็งเอี้ยวเหรอ
ที่ไฟถือร้อนดีคนเดียว
บ่ถือเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไปเคียงกันบัดนี้
สี่เจ้า
สิบ สี่ข่อยก็มีก่อนหนึ่งเจ้า
สีเบิ่นน่ะแล้วนะ
เท่านั้นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พะเยาเจ้าเท่านั้นเด่น
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสามสี่เฉย อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งต่ำไป
พ่อแท่งหกกันเหรอ
มันคนละคนขายาวเด้
เต็งสี่
โอ้ขอยบ่ถือตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่ถือสี่สิจ่ายเลย
ยากหกคนเด้
เจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่ไปเต็งสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อยากหกก็บ่ถือ
อยากหกเข้าผัดไปลงหกเอียวหกสอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาเอาไปต่อทุน
เอาไปซะเอาไปยืดเลย
เก้า
ก็คือจังงัดเอียวไปทัดแต้มเอียวสิล่ะเอาไปต่อทุน
สิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
สี่หมื่น
มันก่อยอีกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นรอยยักยังคน
สี่
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จากสี่ ปานได้ปะ
ยักแม่นขนาดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่
ไปถือตัวใดล่ะนั่น
เก้าสิบ
สี่ต่ำ
หนึ่งสองสาม
ต่ำอีกแล้วก็ต่ำ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วก็สี่ สามนั่นจังสี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งสี่
อ่ะจบ
อ่ะ ฟัง
ขอยยังบอกว่าขอยเสียเงินมันเสียบาทขอยเช็ดแบบใดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่แหละ
อย่าเด้อ
หนึ่งสองสามสี่
ศูนย์แล้วเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก้าสิบ
ศูนย์แล้วเด้อ
อืม
หกห้าสอง
สิบใบบ่
สิบบาย
เดี๋ยวคือมันยักจะบ่ายซื่อๆบ่
หืม
จะบ่ายซื่อ
อยากหามาใส่หกนี่
หามาใส่หกเด้
ๆป้าคือกะ
กะว่าหกมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเต็มเลยวะ
เต็งแล้วบ่หาสอง
ว้า
แต่ด้วย
นะ
สามใบหนึ่ง
เอาดอกหกสองสอง
เอาเสร็จหรือยัง
เจ็ด
เต็งหกก็ไปเต็งต่ำ
อืม
นี่อ่าน้ำใส่ยาวต่ำ
อืม
แค่นั้น
เต็งต่ำเอียวต่ำ
ตัวตัวไหนหนึ่งเอาใส่เอวตาม
หนึ่งสองสามสี่
ทั้งหมด
โอเค
เต็งหกก็เต็งต่ำ
ตำเอียวเต็งตำ
อืมอ่ะเปิด
เอาไปใส่หกสูง
เต็งยัง
เดี๋ยว
ตัวเต็งบ่เอา
อืม
เอาแต่ตัวโต๊ด
อืม
ตำเอียวใส่หกสูง
เพราะว่าเขาเต็ง อืมเขาเต็งพอแล้ว
โอเค
เปิดดู
เอาเปิด
หกสี่สองหกสามสอง
สอง
มันมีหกเว้ย
ห้าสามสอง
หาสามสอง
อ่านไปจังไดวะหกหกสี่สองมาสั่น
เจะของลงหกเลย
หกสี่สองมาถือจ้าตัว
เอา พอติด
เพิ่นเพิ่นลงหกแหมเพิ่นก็เลยอ่านเป็นหก
ติดติ่งหา เออ
ไม่มีนะเจ๊ตำเอี่ยว
นั่นดิ
เต็งตำอยู่เขาบ่เอา
อืม
หาสามสอง
แล้วเป็นยังมาถือแค่ดีแล้วมาจับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาจับขึ้น
สองหมื่นเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ขอแน่ขอแน่ขอแน่
เต็งสอง
ลองตั้มไป
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอ้โห
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่อยในด่า
หนึ่งสองสามสี่
ตัวนี้ของไผ
ของข่อย
เป็นอยากลงมา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้เดี๋ยวเต็ง เอาเอา
หาเต็งสอง
เต็งสองของไผ
ข่อยบางสิเอาสองอันบนนี้
ห้าสอง
เขาไม่ใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของไม่ไง
เขาไม่ใหญ่สายงาน
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสามใบห้าสอง
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
ท่านสองตำเขาจ่ายเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อือ
สองตำจ่ายเท่าไหร่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
สองตัว
อ๋อแค่นั้น
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ซ้ำตำเอียวป่ะ
โอเค
แม่น ซ้ำหาสูงหกสูงหันละ
เอาแม่เต็งห้า
ไผละใจติงฮะ
นุ่น พี่แว่น พี่แว่น
นั่งเงียบๆนึกว่าจะไม่โดน
นั่งเงียบเงียบฟาดเรียบนะคะ
หลวงพ่อเพิ่นอ่านหกสี่สองหรอกเพิ่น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 อ่านเอาของเพิ่นอย่างเดียวเลย
คนบ่อ่านหาเตี้ย
อ่านเอาหกไหม
เออ
อ่านเอาหกนะ
เพิ่นอ่านเอาของเพิ่นอย่างเดียวเลย
คนบ่อ่านหา
ไป
เอาเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กลางกลาง เจ้าออกมาสองสามสี่อีกบ่พออีกบ่
ค่อยสิเอาหกมาพยายามงัดงัดหกมาซะ
ไปไปอะไรอะ
งดเต็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ลงตำให้มันได้หลายรถตานะ
เพิ่นคุยเพิ่นสิใส่เบ็ดติ
กินเรียบ คันไผบ่ลงหกนี่สิกินเรียบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามบ่ต้องมาแค่
ลงต่ำ
คันคนลงหกนี่จะได้เงิน
แต่มันมีมันมีตำสองดอกสามดอกมันตำอย่างเดียวนะ
เออมันสิออกหกหก
ติ
เอาสามมาใส่หกเลย
เอี่ยว หก
เอาไปเลย
หกเอี่ยว
มันเคยมีบ่ตำสามดอกบ่เคยใจตำสามดอกเทียเด
อันที่ตัวนึงจะลงทุนมันบ่
แม่น
บ่จะมาลงต่ำ
หกหกเอี่ยว
หก
มันสิมีอยู่ดอกสองแต่ว่ามันมีดอกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แล้วแต่เจ้าแล้ว
สิบสิบเอ็ดใบ
เอาไหมจงมาอย่างหก
เอามาสั่น
เออ
เอามาเต่งตามเลย
นั่นแล้วรวมเหมารวมเลยไหมหกสี่เหลือไว้ยัง
หกสี่มาเลย
บ่บ่เอา
เอาไปใส่เจ๊
บ่มักเออ
เคยยังตำเจ้าเที่ยหนึงหรอบ่แม่นบ่
เอา
งักตำเจตัว
ดื่มกันเด้ออยากหลายเทื่อหลายข่อยบ่จื่อซอยเด้
บ่ข่อยยังแต่ตำนี่
ตำเจเออ
เนี่ยคือบ่เอาไปเห็นเบิดเลยเอาขึ้นมาอีกอย่างอีก
บ่บ่ ลงมาไปอีกเลย
เอาไปเรียกมาใส่หกอีกเหรอ
ทนตัว
พอแล้ว
แล้วแต่เอา
ตึ
สี่สองเอียวซะสนะ
บ่ละบ่มีสี่
หกสี่สอง
สี่สองเดียว
หกก็บ่มี
มีอยู่เดี๋ยวสี่สองเดียว
สามเดียว
สาม
เปิดอีกสามอีก
สาม
เอียว
หกนั่น
เอ้
ข่อยบอกว่าให้เอาหกขึ้นไป
ย
หกข่อยหก
ว่ะ
ตำ
ข่อย
เอ้
เอียว
ตอนนี้
ย
บ่มีเลยหนึ่งสองสาม
ขอ
อันนี้
ขอก่อนแล้ววะพยักหกคนไปที่แรก
เมื่อกี้ข่อยเอา ข่อย
ยักซี่กับตำมาหายบ่มีหยังกัน
ที่
บ่มีหยังผมก็บ่ได้ไผ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยยักหกเพิ่
นะ
หนึ่งสองสามสี่
นลงมาเทียเดียวแม่นบ่
เออ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพิ่นต้องจ่ายสามข่อยสองต่อ
หนึ่งสองสามสี่
เอาไปเก็บไว้ลูกเขา
หายใจ
ห้า
เอาไม้ข่อย
มาเด่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นหนึ่งกับพ่อ
เจ้ายักสามมันเต
หนึ่งสองสามสี่
ข่อยเอาสามเพิ่นมาใส่หก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใจายแค่หมื่นเดียว
ได้ข่อยมาหมื่นเดียวกับพ่อ
ว่าสิกินเรียบอยู่
ย่าหนูก็เปิดดีแต่ตู้เอา
เอา
ถูกต้องหมดแล้ว
หกสามสาม
เอาเต็งหกบ่ได้จ่ายกันเดียว
อ่าน
จ่ายแล้วเพิ่นเอาของสามข่อยขึ้นไป
อ่านเป็นสอง
อาเบิ่ง
อ่านเป็นสองก็บ่เป็นนะเอาไปถอกถิ่มก็ลูกเอาขวดไหมไม่ให้แม่
หกสามสาม
มาไปตำบ่บอก
บ่บอกหรอก
บ่บอกแล้วเนาะ
บ่บอกดิ
บ่บอกหรอกวันนี้ลงเอาโลด
เนื้อทับมันอะไรสีโปงงเป็นเงงเว้ยนี่
มันโกบ
สีแกแดแกแด
มันกรอบ
ใบฟ้า
อย่าไปเรียนอยู่บ่อนใหญ่จะไปถามเขาบ่ได้บอกจะได้
บอกว่าจั่งใด
ถามคือจะถามเขานี่แหละ
นักตัวใดกระแทงอะบอกกระเสียมัน
มาตัวใดกระแทงวัดติ
อืม
แต่พระเอกยังบ่บอก
เขาสิบอกหยังเนาะเขาสิบอกเอาเงินเขาสวะ
เออบอกเสียเงินกันติ
ตอนสิเปิดจั่งสิบอก
เอาหามา
อืม อืมเปิดรถเจ๊
ห้าห้าหก
อืมตำเอียวเอียว
สี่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 เอียวดิ
เนียน
หืม
บ้าเอาไปใส่สี่เอียว
นี่
ท่านได้เปิดได้
แม่นละเงียมแล้วบ่
กำลัง
ห้าห้าหก
ได้หา
หาอีหลี
เห็นบ่ห้าห้าหกมันบ่มาเบิ้ลหาซื่อ
หา โอ้
เดี๋ยวแต่เด้อโอ้บักยง
ย
นี่เราข่อยจั่งสิบอกตอนข่อยสิเปิดเพราะว่า
หา หาซองก่อนดิ
ข่อยกดรีโมตมา
สี่หมื่นนะจ๊ะ
แล้วก็ยังอีก
ทำนั่นล่ะ
ผู้ใดเอาซองข่อยไปหาใบ
เขาคิดว่าเจหรือว่า
คอยจะได้มาอีกสองเสียหก
หาใบหนึ่ง
มี
หมื่น
จั่งซี้แหน่แหม
แต่เจน่ะแหล้วผู้รับเหมา
คันบอกตั้งแต่ทีแรกซุมเพิ่นสิลง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสองหนึ่ง
สิมา
สองเพิ่
สองสาม
สอง
นหมื่นห้าพันหนึ่ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาห้าพัน
ห้าพัน อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อ่ะ
มาบัดนี้เจ้าให้มันมา
ไป
เดี๋ยว
สองห้าหกว่าติ
สี่บ่
สี่
โอ้บอกคือตายตื่นเท่าไหร่สี่บ่เอามาหาบ่น่ะ
หาแล้วจังเสียนั่น
มานี่ เลขสามนี่ไปไว้หก
หาอยากไปซีเด้อกับตำป่ะตำมาใส่สอง
เอา เปิดก้อนพ่อใหญ่น่ะสิออกมา
แล้วมันเสียบันทึง
มันจะบันทึก
เปิดรถ หกสามสามคือเก่า
สี่
ไม่มี
สี่สามสอง
คำว่าหก
สี่เหลือ
สี่อีหลี
หกนี่ตัวหนึง
สี่สี่สามเม็ด
หามึงเอ้ย
เรียบร้อยกินพญายนันสิมาโอ้คือบอกให้เพิ่นอยู่เพิ่นจะได้เสียเงินนำกัน
สี่สามเม็ด
เจ๊เจ้ายักษ์ซีเพิ่นบ่
ปาด
เอาขยามาแต่หาบ่แม่นติ
เจ้าสี่มากขึ้นหาไป
เนี่ย ขยามาแต่หามานะเขาบ่ได้อยากซีเด้
เอ้าว่าติ่งเลยอ่ะสัก
ความจำดีเนาะ
เออว่า
สี่สามเม็ด
ข้อยก็จำได้ข้อยจำได้ว่าหาบอกก็ว่า
เย้ไหมไหม โอ้ย เอาน้ำข้าวเดียวนั่งยังมาแทนทีอืม
หาติว่าข้อยจำได้เด้
ปืดชีสามเทียพุ่น
สี่สามเม็ดเว้ย
อืม
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอาไป
สี่สิบนั่น
ฟัง
แม่นเนาะ
ยายอยู่มันหนึ่ง
ลิ้นละบอ
นี่ละ
สิบ่ยังจักเทียบ่
เบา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 ๆอือ
นั่นแน่ <laughs> มาตาเดียวพักกันหยุ่มลงซีหมดเลยวันนี้
บัดที่นี่สิ
อ่า
เอาคนลงสีน้ำขอลายแถบชนี้หรอ
แน่
เฮ้ยเขาลงแต่ที่แหลกหมู่พุ่น
ก็เจ้าลงก่อนเจ้า
เออ
เจ้าลงก่อนนกกระเจ้า
ดวงเนาะบ่มีนะก็สิบีบไปลง
อย่าเจ็บมือดีกว่าบ่เข้าอีหลีบ่ได้เด้
ดวงเนาะบ่มี
สี่ตัน
อยากไปมันบ่รู้คันอยากอ่ะ
บ่ยักตัวเดียวบ่บ่โลภมาก
หกเจ็ดแปด
บ่รู้มากบ่ถ้าบ่รู้มากก็จะไปกากให้มันหนีหนีนะให้มันหนีจากสิจากนั้น
นี่จากก่อยบ่
เออ
เต็งหกแปดพัน
เอาไปได้แม่บัดนี้ขอยกากหาซี
บ่
เอาเฉลยบัดนี้ข่อยว่ามันต้องมี
ไป สิให้เจ้ามือกิน
มีสามนะตัวหนึ่ง
เหลือสี่เอ
น่ะกากหา
หกห้าสาม
อ
ข่อยยังมาลวงเนาะบ่มีข่อยสิหนี
หกห้า
กิน
ได้อยู่
สาม
อันนี้ไป
เอามาได้กินถึง
นี่ติล่ะได้หกแปดพัน
ตำนานละดวง
ดวงจะซ้ำน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มื้อนี้บ่เล่นจั่งใดก็บ่ขึ้น
สิขึ้นจังได้ไปลากเงินสามีมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปลากเงินเมียมาสองสามแสนเขาบ่ได้อยู่ปฏิปานนี้ฮะไปลากเงินเมียมาเมียคำว่ามันใส่ยาสลบปลาไว้
อุ้ย
เอา
เอ้ยได้อ.